ญทรงพระเจริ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 ญ ทรงพระเจริญ เมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็นสมเด็จพระเทพนะคะที่เสด็จมาที่วัดพระแก้วหรือ พระราชวังนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเดี๋ยว เราก็จะ รับเสด็จต่อเนื่องเลยนะคะก็คือรับเสด็จในหลวงกับพระราชินีนะคะที่ตอนนี้กำลังทรงพระราชดำเนินมานั่นเองค่ะ นี่นะคะผู้คนนะคะต่างก็มานั่งนะคะอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะทุกคนนะคะ
คุณแม่ เอาวางไว้ก่อน ไม่ให้กิน เอามาคืนก่อน ค่อยดูใหม่เอามาวางก่อนแล้วค่อยดูใหม่เดี๋ยวแม่ให้ดูใหม่ เร็ว อ่าเดี๋ยวแม่ให้ดูใหม่
ก็หลังจากพระองค์นะครับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะประกอบพิธีด้านในนะครับในช่วงนั้นเราก็ยังมีเวลา
เอามาให้แม่ก่อนครับแลกกันเร็วๆ
ที่จะทำที่ว่าทำ
กินไหม
ในช่วงที่พระองค์ท่านเสด็จกลับก็ ไหนๆก็มาแล้วใช่ไหมครับ ก็ ย้อนนิดนึงก็ได้นะครับถ้าเกิดใครคิดว่าอะไรเล่นก็ทำแล้วแต่ดีนะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้านะครับยังไม่ได้
กินขนมก่อนให้เรียบร้อยก่อนมือมันจะเลอะเล่นไม่ได้เข้าใจไหม ได้ไหมมันใหญ่ไปไหม
ค่ะแล้วก็ ในระหว่างนี้นะคะช่วงที่เรารอนะคะรับเสด็จในหลวงพระราชินีนะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ ลุงกิตินะคะผู้ทำเหรียญนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะอีกรอบหนึ่งเลย นี่ก็คือเหรียญที่ลุงกิติทำนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เหรียญใหม่งดงามมากค่ะเงางามมากเลย อ่านี่นะคะลุงกิตินะคะผู้ที่ทำเหรียญนะคะมาในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะลุงกิติ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ทำเหรียญรูป
พระพันปี
ของพระพันปีมา
พระพันปีกับว่า กับในหลวงรอสิบกับพระราชินี
ค่ะ เหรียญที่ใช้ทั้งหมดนี่มีกี่เหรียญคะ
จำไม่ได้ครับ
อ๋อค่ะ แล้วเป็นไงคะรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่นำเหรียญอันนี้มา
คือจุดประสงค์อะจริงๆอะอยากให้พระองค์ทอดพระเนตรเห็นว่าเนี่ย คนไทยจงรักภักดีต่อพระองค์ยังมีอีกมาก เพราะทำด้วยใจรัก แบบ ทำเพื่อทำเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน และทำมามาก ปัจจุบันทำมารู้สึกจะร้อยกว่ารูปแล้วเกือบทุกพระองค์เลย
ค่ะก็คือ ทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ที่มารับเสด็จนะคะเนื่องในวัน แม่แห่งชาตินะคะ
ก็ก็ถือว่าประสงค์นิกรชาวไทยยังมีความจงรักภักดีอย่างมากอย่างสูงอยู่เยอะ เพราะว่าประเทศไทยอ่ะถ้าอยู่ได้เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะราชวงศ์ไหนในยุคไหน อยู่ได้เพราะราชวงศ์กษัตริย์ แล้วถ้าถามว่า พระมหา สถาบันพระมหากษัตริย์ทำอะไรบ้าง คุณไม่ต้องไปเปิดดูประวัติก็ได้คุณเปิดดูแก้ข่าวพระราชนะคุณก็จะเห็นแล้วว่าแต่ละพระองค์ทรงเหนื่อยเพื่อใคร ก็เพื่อประสงค์นิกรของพระองค์ทั้งนั้น ขนาดทรงพระชวรท่านก็ยังทรงทำ และทำโดยที่ว่าแบบที่ที่พ่อรอเก้าสอนคือ ปิดทองหลังพระ คือไม่ต้องโอ้อวดหรือว่าประกาศให้ใครรู้
ค่ะ
เราเองควรจะซึมซับมากกว่า ศึกษาให้รู้ ว่าจริงไหมไอ้ที่เขาพูดกัน ไม่ใช่ว่าหลงเชื่อแต่ไอ้ข่าวบ้าๆบอ ทุกคนนะศึกษาได้ ในมือถือแต่ละคนก็มีเปิดดูสิ่งที่มีสาระ มันก็จะได้ประโยชน์กับตัวเอง เปิดดูแต่สิ่งที่ไม่มีสาระมันก็ ทำลายสมองเราไปเอง ทำลายความเชื่อเราไปเอง ไม่ต้องเชื่อใครเชื่อตัวเองเปิดดูก็จะเห็นเอง
ค่ะ แล้ววันนี้ คืออยากจะบอกอะไรกับพระพันปีหลวงบ้างคะ
ขอให้พระองค์ทรงหายจากการประชวร ทั้งหม่อมโสมทั้งพระองค์พา แล้วก็ทั้งฟ้าหญิง จุฬาภรณ์ ไม่อยากให้ท่านทรงป่วย กล้าพูดว่าประสงค์นิกร เป็นล้านคนที่ว่าสามารถที่ว่า จะป่วยแทนท่านท่านได้ก็ยินดีที่จะป่วย
ค่ะ
คือยอมถวายหมด ทั้งร่างกายทั้งชีวิตเพื่อให้พระองค์ดำรงอยู่
ค่ะ แล้วลุงกิติคะ ลุงกิติมารับเสด็จตั้งแต่สมัยหนุ่มๆเลยไหมคะ
ตั้งแต่ปีหกสาม
อื
เพราะว่าอยากรู้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเหนื่อยเพื่อเรา
ม
เหนื่อยเป็นปีๆแต่เราจะเหนื่อยสมมติวันนี้มาเราแค่เหนื่อยแค่วันเดียว อย่างพระรูปเนี้ยถามว่าหนักไหมอย่างรูปพระพันปีอ่ะห้าโลเก้า ก็ถือว่าหนักแต่มันไม่หนักเท่ากับ สิ่งที่ท่านท่านทำเพื่อประชาชน พ่อรอเก้าทรงงานเจ็ดสิบปีเหนื่อยกว่าเราตลอด แค่นี้ไม่ถือว่าเหนื่อยไม่ถือว่าหนัก
ค่ะ
กลับเป็นความที่ว่า เป็นความภูมิใจและทำให้เห็นว่าคนไทยอ่ะ มีความจงรักภักดีขนาดไหน
ค่ะขอบ
มันจะหาได้เทียบไม่ได้เลย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ คนต่อไปนะคะที่เราจะสัมภาษณ์กันนะคะ ก็คือ พี่เฟย์นะคะ
ดีครับ
ค่ะ วันนี้มารับเสด็จมีอะไรอยากบอกกับพระ
พระพันปีหลวง
ใช่ค่ะ
อ๋อ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ อยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ตลอดไป โอเค ถามต่อ
ค่ะ แล้วอยากบอกอะไรกับรุ่นน้องบ้างคะที่เป็นอ่าประชาชนรุ่นใหม่นะคะ อย่างอ่าน้องเกื้อกูลนะคะ เด็กน้อยนะคะ อย่างนี้นะคะ มีอะไรอยากบอกกับพวกเขาไหมคะ
ก็ขอให้เป็นคนดีของสังคม คือจะ จะทำ จะทำอะไรก็ได้ แต่ขออย่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับ โอเค
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
อ่า ส่วนตอนนี้นะคะ น้องเกื้อกูลของเราก็กำลังหม่ำอย่างอร็ดอร่อยเลยอ่ำ <laughs> มีสายตามองกล้องด้วย <laughs> น่ารักมากเลย เป็นยังไงครับ อร่อยไหมครับ อร่อยเหาะเลย <laughs> น่ารักมากเลยครับ ตามองกล้องไปด้วย มาหม่ำด้วย <laughs> ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไปที่ อี พี ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นภาพตอนที่เรานะคะ รับเสด็จในหลวงพระราชินีค่ะ อันนี้จะทำเป็น อี พี แต่ละ อี พี นะคะ ก็ฝากติดตามในแต่ละ อี พี ด้วยนะคะ ทำเป็นแบบซีซั่นคล้ายๆซีรีส์เลยนะคะ